ใช่แล้วยอมรับพลังของข้า มาช่วยทุกคนด้วยกันเถอะ ฮ่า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  <laughs> ในที่สุดข้าก็มีชีวิตขึ้นมา ทำไมข้าถึงได้ยินเสียงของเสี่ยหลี ลองลงไปดูสิ เสี่ยหลี ฮันซู ไม่มีประโยชน์คำสาปปีศาจแดงเข้ายึดร่างกายของเธอแล้ว ไอ้ปีศาจเวนออกไปจากร่างกายของเสี่ยหลีเดี๋ยวนี้ อากหรือ กายนี้มีคุณภาพที่ดีสำหรับการบ่มเพาะ ดังนั้นมันจึงสมบูรณ์แบบที่จะเป็นภาชนะชั่วคราวของข้า คนหนึ่งมีคุณสมบัติปานกลาง และอีกคนมีจิตใจที่แตกสลาย เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นคู่ครองของเจ้าเสี่ยหลี แต่เราเป็นอาหารเลี้ยงเจ้าได้ใช่ไหม ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอีกแล้ว อยากผูกมัดข้าอีกแล้วหรือผ่านไปหลายพันปี เปลี่ยนวิธีใหม่ๆบ้างไม่ได้หรือ เจ้ายังอยากใช้การให้อาหารโลหิตวิญญาณอีกไหม แต่ตอนนี้เจ้ามีลูกตาเพียงลูกเดียวใช่ไหมล่ะ เจ้ามีความสัมพันธ์อะไรกับปี้เหลียน ปรากฏว่าเมื่อเจ้าสร้างภาพลวงตาให้ข้า เจ้าอ่านความทรงจำของข้าไม่หมดหรือ น่าเสียดายไม่อย่างนั้นเจ้าจะได้เห็นกระบวนการทั้งหมดของการถูกแยกชิ้นส่วน ไอ้สารเลววันนี้เจ้าต้องตาย สิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดคือคนที่พูดถึงหัวใจของข้า ออร่าของคนคนนี้ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ใจเย็นๆ นี่คือร่างกายของเซียหลี เริ่มกันเลย เอ๋ เริ่มเหรอ เจ้าไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระกับคำสาปปีศาจแดงเพื่อทำให้มันโกรธและใช้พลังวิญญาณเพื่อปลุกเจ้าเสียหลีหรือ มีวิธีขั้นสูงแบบนี้ด้วยหรือ จริงๆข้าก็อยากจะปราบมันอยู่หรอก แล้วข้าจะปลุกเสียหลีได้ยังไง คิดเอาเองสิ ข้าอาจจะลองใช้วิธีที่เคยดูในทีวี แม้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าจะน้อยกว่า1 ใน 5ของเดิม แต่ด้วยความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของข้าก็ไม่ได้แย่ เอ๊ะ เสียหลีตื่นเร็วเข้า ข้าอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า ข้าอยากจะดูดาวและดวงจันทร์กับเจ้า และคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งตั้งแต่บทกวีและเพลงไปจนถึงปรัชญาแห่งชีวิต แค่นี้ถึงขนาดนี้เลยหรือ ข้าคิดได้แค่นี้แหละ คุณผู้หญิงข้าสั่งให้เธอฟื้นความทรงจำแล้วกลับมาหาข้า ผนังอากาศในจินตนาการ นี่มันอะไรเนี่ย เจ้าไม่รู้สินะว่าเจ้าเสียเหลือกลัวที่จะอ่อนแอ แต่เจ้ายังอยากปลุกเธอให้ตื่น อ่อนแอ เสียหลีเจ้ากับข้าท้าทายนิกายปีศาจทั้งหมด เจ้าจะบอกข้าว่าเธออ่อนแอหรือ ข้าบอกให้ตื่น อ่อนแอหรือ ย้อนกลับไปตอนนั้นเธอลงนามในสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกับผู้ฝึกฝนปีศาจและคนอื่นๆอย่างโง่เขลาเพื่อผลประโยชน์ของผู้คนในเมืองจินอัน แม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่เธอก็ยังคงเตรียมพร้อมที่จะไปทางข้ามแม่น้ำเพียงลำพังเพื่อปกป้องไข่มุกแห่งความสับสน แล้วรู้ไหมเวลาที่เธออยากจะฆ่าใครสักคนมันน่ากลัวขนาดไหน โดยเฉพาะเวลาที่ข้าเจอกับสาวอื่น ปรากฏว่าเธอเป็นภรรยาที่เข้มงวด นั่นไม่สำคัญ อย่างไรก็ตามเธอเป็นเด็กโง่ประเภทที่คอยปกป้องผู้อื่นแม้ว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บมากกว่าสุนัขก็ตาม เธอเป็นแบบนี้ แน่ใจหรือว่าอ่อนแอ เธอแข็งแกร่งที่สุดที่ข้าเคยเห็น ชิงชิง ตื่นได้แล้ว ข้าอยากจะไปหาชิงชิง คงเป็นเพราะหนิงชิงชิงวางยาก่อนหน้านี้ ข้าต้องทำลายภาพลวงตาและช่วยเขา กลัวที่จะถือดาบหรือ นางฟ้าดาบลืมไปแล้วหรือว่าภาพลวงตานี้เป็นบททดสอบของข้า เจ้าทำลายข้าไม่ได้ ข้าจะไม่หลงกลเจ้าอีก ภาพลวงตานี้ถูกสร้างขึ้นโดยความตั้งใจของข้า และข้าเป็นนายของมัน ข้าสามารถออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ที่ข้าต้องการ และข้ายังสามารถไล่เจ้าออกไปได้ แล้วทำไมเจ้าไม่ออกไปล่ะ เจ้ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับผู้ฝึกฝนโบราณเหล่านี้หรือไม่ ไม่สำคัญ ข้าสามารถเผชิญหน้ากับพวกมันได้ สำหรับเจ้า แค่นอนต่อไป ไม่สามารถใช้กำลังของข้าได้ นี่คือจุดจบจริงๆหรือ อะไรกัน ตั้งแต่วันแรกที่ข้าถือดาบ ข้าตัดสินใจสนับสนุนมันด้วยชีวิต ข้าทำได้เพียงฆ่าปีศาจเท่านั้น ดาบของข้าจะดับสูญได้ก็ต่อเมื่อข้าตายเท่านั้น จริงๆแล้วภาพลวงตานั่น ยายสารเลว ข้าไม่ยอมหรอก <laughs> ชิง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  ชิงอะ เจ้าได้ทะลุทะลวงไปถึงขอบเขตสวรรค์แล้วหรือ ครึ่งชั่วโมงต่อมา เกิดอะไรขึ้น เอ๋เกิดอะไรขึ้นกับเฉินเฟย หนิงชิงชิงได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรักให้กับเขา นั่นเป็นความรักแบบที่ทำให้ผู้ได้รับมนต์ได้เจอกับการมีเซ็กแบบลูกล้อ เป็นเป้าหมายเดียวในชีวิตเมื่อเขาตกอยู่ในสภาวะถูกโจมตี ความรักจะเกิดขึ้นสองครั้ง นี่เป็นครั้งที่สองของเฉินเฟย การโจมตีครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อหนิงชิงชิงพาเฉินเฟยไป ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้เฉินเฟยก็ยังคงถูกควบคุมอยู่ ก็แค่อดทนและปล่อยให้มันผ่านไป ชิงชิง ชิงชิง เจ้าคือชิงชิง ชิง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 อยู่นั่นแหละ ตื่นได้แล้ว สหายลัทธิเต่าเจ้า เจ้าให้อะไรกับสหายลัทธิเต่าเฉินกิน ยาที่ทำให้จิตใจสงบและทำให้สลบ มันเป็นยานอนหลับ ว่าไงนะ